มันน่าโมโหมากนะวันนี้นะ แต่เช้าเนี่ย คือวันนี้มีคนโทรเข้ามาประมาณห้าราย คือมันคือข้อมีทั้งข้อดีและมันมีทั้งข้อเสียนะ ในการที่เราทำ เขาเรียกว่าสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ย เอาเช้าเลยดีกว่า โทรมา น้ำเสียงนี่แบบรีบร้อนมาก แล้วก็พูดจาไม่ดี ฮัลโหล ผมถามหน่อยดิ เครื่องทอเนี่ยราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย เครื่องทำถุงมือเนี่ยอะไรเงี้ย ผมจะซื้อมาทำเอง ซื้อมาทำเองอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย เออ แล้วถามต้นทุนเนี่ย ต้นทุนเท่าไหร่ เฮ้ย ผมบอกผมบอกไม่ได้ คือผมก็พูดกับเขาดีๆนะ ผมบอก อ๋อ ต้องขอโทษนะ ต้นทุนบอกไม่ได้ อ๋อ โอเค โอเค แค่เนี้ย วางสายไปเลย ผมอยากจะบอกว่า ถ้า คนคนนี้เขาเห็นคลิปอยู่ แล้วเขาจำได้เมื่อเช้าโทรหาผม ผมอยากให้ปรับเปลี่ยนความคิดทัศนคติใหม่นะครับ การที่คุณจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ไอ้เรื่องของต้นทุนเนี่ย คุณอาจต้องนั่งคำนวณวิเคราะห์และคาดคะเนด้วยตัวเองด้วย อย่างผมเนี่ย ผมสร้างให้คนเขาลงมาประกอบธุรกิจไอ้ตัวนี้เนี่ย แล้วถ้าใครหมูหมากาไก่ใครโทรมาหาผมแล้วผมไม่บอกต้นทุนเขาหมดเลย ผมเป็นบ้าไปแล้ว คนอื่นเขาขายขายของไง ขายของไม่ได้ ผมก็บอกตลอดเลยว่ามันขายของไม่ได้ บอก ผมไม่เคยบอกต้นทุนใคร แล้วลูกค้าผมทุกคนผมพยายามจะบอกเสมอว่า เวลาผมสอนคำนวณต้นทุนไปแล้วเนี่ย พยายามอย่าบอกใครนะครับ ซึ่งมันห้ามไม่ได้หรอก ทีนี้มันก็จะมีพวกที่มันแบบมาขายเครื่องโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสารพัดเนี่ย ซึ่งต้นทุนพวกนี้เวลาคนมาลงมาทำก็รู้อยู่แล้ว และไอ้หน้ามืดอยากขายเครื่องไปบอกต้นทุนเขา คุณกำลังเห็นแก่ตัว ผมบอกให้ เพราะอะไรรู้ไหม ไอ้คนที่มันจะถามแล้วต้นทุนคุณอ่ะ มันจะทำจริงหรือเปล่า แล้วเขาซื้อถุงมือเขาซื้อใครอยู่ เขาก็ซื้อคนที่เขาทอทอผลิตผลิตอยู่เนี่ย แล้วตายแล้วต้นทุนรู้กันหมดทุกบ้านทุกเมืองนี่ก็ไม่ต้องขายแล้วของอ่ะ ใช่ไหม คุณฉีดโฟมอยู่ คุณฉีดพลาสติกอยู่ คุณเป่าพลาสติกอยู่ คุณทำ อ่า auto part อยู่ ผมเดินไปถามคุณเอาไหมว่าต้นทุนชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ คุณว่าคุณจะบอกว่า ไม่มีใครอยากบอกนะครับ คือโอเคแหละ เข้าใจว่าธุรกิจเป็นธุรกิจที่ คนน่ะจะลงมาทำต้องรู้ข้อมูล แต่ข้อมูลบางอย่างคุณใช้สอบเอา นะครับ ใช้เช็คเอา ไม่ใช่คุณมานั่งถาม แล้วพอไม่รู้ไม่ได้ดังใจแล้วก็โกรธโมโห มันไม่ใช่ อย่างตอนสายๆเนี่ยมีน้องคนนึงก็โทรมา เขาบอกเขาสนใจมากเลย เขาอยากรู้ต้นทุน ผมก็บอกผมบอกไม่ได้อะไรเงี้ย เขาก็เข้าใจนะ คือคนเข้าใจก็มีอ่ะ แต่บางคนก็ผมก็เข้าใจเขาเหมือนกันนะ บางคนก็แก่แล้วแก่เลยก็มีนะครับ ไม่ได้ดังใจแล้วก็หงุดหงิดหัวเสีย หัวร้อนอะไรเงี้ย แล้วบอกตรงนะ ถ้าคุยกับผมต่อนี่มีเรื่องอ่ะ เพราะว่าอะไรวะ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับ ประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับ หลายๆคน แล้วก็ฝากไอ้คนที่ขายขายของอยู่อ่ะ อย่าหน้ามืดอยากขายบอกต้นทุนทั้งหมดทุกอย่าง คุณจะบ้าหรือเปล่า ตัวคุณอ่ะคุณไม่ได้ทอ หรือตัวคุณอ่ะคุณ ตกเย็นก็นั่งกินเหล้าแล้ว โอ้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าไป บอกต้นทุนคนเขาหมด คิดว่าสิ่งที่รู้อยู่แล้วมันไปจะไปทำให้คนอื่นเขา เขาเรียกอะไรอ่ะ ไปกอบโกยผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะคิดผิดอะไรเห็นแก่ตัวนะครับ เลิกเถอะจริงๆ เชื่อผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทำธุรกิจก็แบ่งๆกันอย่าเห็นแก่ตัวมากนะฮะครับ สวัสดีครับ